สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับสวยอีกแล้วนะคะ ใน Channel Kingkarn ศูนย์หนึ่งสี่นะคะ เราอยู่กับแพนด้า ของฝาก เราไม่ทาลิปอ่ะ ไม่ทาลิปไป แล้วก็อยู่กับไอตีฟอีกแล้ว ไอ้เหี้ยไม่สนใจอะไรมันถ่ายรูปส่งค่ะ เดี๋ยวมาเช็คอินก่อนเนาะ แต่งหน้าแล้ว ปากไม่แดงนะ
อืมรีบมาเถอะ
ปากแดงมาก ลอนผม โอ้โห
เที่ยวบินไปเชียงรายเขานะ
อะไรนะ
เที่ยวบินไปเชียงรายเขาดีเอ้ยเขายกเลิก
ถึงดอนเมืองแล้วนะคะ เราลืมพูดไปตอนต้นคลิปนะคะ ว่าที่เรามาครั้งนี้เนี่ย เรามา CU Open House นะคะ หรือว่า Open House ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ทุกคนก็คือจะจัดขึ้นในวันที่ สามสิบ มีนาคมนะคะ อ่ะทุกคนอันนี้นะคะ เรากำลังเดินไปร้านอาหารที่สนามบินนะคะ แบบ food court อะนะเอออยู่ชั้นบนอะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะเปลี่ยนแผนทุกคนเก้าโมงก็คือไปรถไฟฟ้าสายสีแดงเลยดีกว่า ไปโรงแรมเลยนะคะ ทุกคนคือเราเนี่ยแบ่งมากับเพื่อนเป็นสองกลุ่มนะคะ ทุกคนอีกกลุ่มนึงเนี่ยมาถึงประมาณเที่ยงอะ แล้วมันรอนานไปอะไม่รู้จะทำอะไรอะสนามบินอะก็เลยไปดีกว่านะคะ ทุกคนไปโรงแรม ก็ถือว่ามา survey ให้เพื่อนอีกกลุ่มนึงนะคะ เพราะว่าเพื่อนอีกกลุ่มนึงยังไม่เคยมาโรงแรมนี้นะคะ เราเคยมาแล้วก็เลยเออแบบมาดูไว้ว่าเออเส้นทางมายังไงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือไป นั่งรถไฟสายสีแดงนะคะ ทุกคนแล้วก็ไปต่อ เอ็ม อาร์ ที แล้วก็ไปต่อ บี ที เอส นะคะ ทุกคนเพราะว่าที่พักเรา มันติด บี ที เอส นะคะ ก็เราเพิ่งเคยนั่งรถไฟฟ้าสายสีแดงนี่แหละทุกคน เพราะว่าปกติมาดอนเมืองก็คือแท็กซี่ค่ะ แท็กซี่ไปโรงแรมเท่านั้น แต่ว่าอันนี้ มันมีรถไฟฟ้าสายสีแดงอะก็เลยลองมานะคะ ทุกคนก็มาครั้งแรกก็คือเดินไกลอยู่นะ แอบงงนะคะ ทุกคนแต่ว่ามันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากปกติที่นั่งอยู่แล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้ไม่ได้อะไรวะไม่ได้ยากนะคะ ทุกคนก็ถ้าใครแบบมาครั้งแรกแล้วไม่รู้เส้นทางอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะขึ้นแอปพลิเคชันนี้ไว้ให้นะคะ คือมันมันดีอะแต่ว่าไม่ใช่สปอนเซอร์นะเอออันนี้นะคะก็มาถึง เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินแล้วนะคะ ทุกคนก็เดินนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวจะขึ้นไปต่อ บี ที เอส เนาะอันนี้ก็มาลงจตุจักรนะคะ ทุกคนแล้วก็ค่อยไป บี ที เอส ราชเทวีนะคะ เพราะว่าที่พักเราเนี่ยมันอยู่ติดกับ บี ที เอส ราชเทวีนะคะ อันนี้ก็คนละ ยี่สิบ บาทนะคะ ทุกคนก็สามคนก็เป็น หกสิบ นะคะ ราคามันก็จะไม่ได้แบบต่างอะไรกันเยอะทุกคนก็แต่ละสถานีอะราคามันไม่แพงหรอก ถ้ามันไกลมันจะมันถึงจะแพงนะคะ แต่ถ้าแบบสถานีเดียวสองสถานีอะไรเงี้ยไม่แพง อันนี้ก็ถึงโรงแรมแล้วนะคะ ทุกคนก็โรงแรมเอเชียนะคะ ครั้งที่แล้วที่เรามา Open House ของธรรมศาสตร์เราก็มาพักที่นี่เหมือนกันนะคะ ก็เลยเลือกที่นี่เพราะว่ามันสะดวกดีนะคะ ทุกคนมันแบบมันเดินออกจากโรงแรมปุ๊บก็คือ บี ที เอส เลยมันแบบมันใกล้อะทุกคนมันเดินทางสะดวกก็เลยแบบเลือกที่จะมาพักนะคะ อันนี้เที่ยงแล้วนะคะ ทุกคนเรามากินซูชิโร่ที่ เอ็ม บี เค Center นะคะอ๋อช่วงที่เรามาเนี่ยมันเป็นช่วงที่เพิ่งเกิดแผ่นดินไหวนะคะ ทุกคนเกิดแผ่นดินไหววันที่ ยี่สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบเก้า เราเดินทางเนาะห้างเนี่ยมันก็เลยจะเปิดเที่ยงนะคะ ทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือรอนะคะ ทุกคนก่อนจะมานี่ก็คือแบบออกมาจากโรงแรมประมาณ สิบเอ็ดโมงใช่ไหมแล้วก็แบบมาถึงก็เกือบเที่ยงแล้วแหละ แล้วคนรอหน้าห้างกันเยอะมากนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นแบบพารากอนอะไรแบบเนี้ยคนรอเต็มนะคะ รอห้างเปิดนะคะ ทุกคนแบบเอาจริงตอนรู้ข่าวเนี่ยว่าแผ่นดินไหวแล้วคือเรากำลังจะเดินทางอีกวันนึงก็คือแอบกลัวนะคะ แต่ว่าแผ่นดินไหวมันไม่ได้เกิดทุกวันทุกคนก็เลย อันนี้แม่เราพูดนะคะ นั่นแหละทุกคนก็เลยแบบ ถามว่ากลัวไหมก็กลัวแต่ใจนึงก็ ก็ก็กลัวแหละ <laughs> ก็นั่นแหละทุกคนแต่เราแบบมาแล้วเราก็ไม่อยากจะทิ้งตัวทุกคนนั่นแหละ แล้วก็ Open House เนี่ยมันจัดวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ มีนานะคะ พอเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยเขาจัดกันแค่วันเดียวก็คือ สามสิบ มีนานะคะ แล้วก็ตาม plan เดิมเนี่ยทุกคณะนะคะจะจัดหมดเลยนะคะ แต่พอเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยไม่มีคณะไหนจัดเลยนะคะ รู้สึกว่าจะจัดอยู่แค่สองคณะที่แบบจัดที่ตัวคณะนะทุกคน แต่เราจำไม่ได้ว่าคณะไหนบ้าง นั่นแหละค่ะ แล้วก็เลยกลายเป็นว่าคณะอื่นๆเนี่ยก็มาจัดที่ศาลาพระเกี้ยว ก็คือแบบจัดที่ศูนย์กลางอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนแบบจะมีบูธอยู่แค่ส่วนกลาง ไม่ได้มีงานที่คณะอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนมันก็จะไปรวมกันวันกันที่แบบศาลาพระเกี้ยวอ่ะเยอะมากแน่นอนนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวรอดูนะคะว่าจะเป็นยังไงก็คือ คนเยอะมากแน่นอนอ่ะทุกคนแบบจากที่มันจัดสองวันมาจัดวันเดียวอ่ะเออ
เนี่ย
ห้องใหม่
แล้วคีย์การ์ดอยู่ไหนกูลอง อุ้ยเห็นไหมเนี่ย
อ๋อแล้วเมื่อกี้มันไม่ใช่ที่เสียบปะตรงนู้นนะ
ผิดด้านไหมเนี่ย
เสียบแล้วก็เอาออกค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ให้มันขึ้นสีเขียว
ถูกไหม
มึงเสียบไหมขึ้นไฟ
อ่ะ
แล้วก็เอาออก
เอาออกไป
เออ
อืม
ขอบคุณค่ะ
อืม
อุ้ย
ไอ้เอ้าเตรียม
แต่ก็ แต่ก็ไม่ใหญ่เท่าที่กูพักวันก่อน
อันนี้คืออะไรอ่ะ ห้องลับ มีห้องลับด้วย
วิว บี ที เอส เลย
เออมาก หยอกเล่น
ย้ายที่หมด
พังโรงแรมพัง
พังห้อง
ของกูนี่แหละพังไม่สรุปอันนี้หลุด ของกูพังพินาศเอง มึงใครเอาผ้ามาชนอันนี้เนี่ยข้างนี้แหละ
มึงเราห้องกว้างเลยนะ
เออกูนอนตรงนี้ไปเลย ราตีตัง นี่แล้วก็ผ้าเนี่ยมาปูให้ติ๊บ สองอัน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 กูจัดให้ กูรักมึง ฟังฟัง ในหมอนแพนด้าหมอนเหลืองแม่มันอันนึง
หมอนหมอนหมอน
สองอันก็ได้เออไม่อีกอันนึงไว้อุ่นหน้ามัน
เออ
เดี๋ยวนะ อ่ะสองสองสอง ไม่อันนี้ผ้าห่ม อันนี้ผ้าห่มไม่หมอน อันนี้ผ้าห่ม
มึงมันทุเรศอะ
ไม่มึงมึงตั้งเป็นแบบ ต้องทำอย่างนี้ด้วยนะ นี่มันผ้าห่มแบบโรงแรม นี่ ถูกอันนี้แหละถูกถูกถูกเออ
วิพับไม่เดี๋ยวนะ
อืม
มันไม่มีมันพับลายเข้าไปหรือเปล่า ตอนนี้สวยก็คือย้ายห้องนะคะมาอยู่ห้องใหม่นะคะ เพราะว่าเพื่อนซื้อเตียงเสริมมาเพิ่มนะคะ เพราะว่าเรามากันหลายคนเนาะเออเราบินมาคนละไฟนะคะ ก็เลยแบบซื้อเตียงเสริมมาเพิ่ม แล้วก็อัพห้องให้เป็นห้องสามคนนะคะ มันใหญ่ ก็เลยย้ายมาจากชั้นห้ามาอยู่ชั้นเก้านะทุกคน นั่นแหละ แล้วก็ย้ายของแบบเต็มเลยย้ายแบบเคลียร์พื้นที่ให้มันกว้างๆนะคะ ตอนนี้ก็คืออยู่คนเดียวนะคะ เพราะว่าเพื่อนไปแต่งตัวกันอีกห้องนึงนะคะ ชั้นสี่ เขาสวยอยู่ในห้องเพราะว่าจะเล่น TikTok นะคะ เดี๋ยวรอว่าเราจะออกไปไหนกันข้างนอกนะคะ ทุกคน กล้องมันสั่นนะทุกคน เพราะว่า ข้าวสวยโอ้ถือสั่นนะ ไปบรรทัดทองนะคะ ทุกคนไปหาอะไรกินนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือ ลงไปหาอะไรกินที่เซเว่นอีกแล้วค่ะทุกคน แล้วก็อันนี้มารวมตัวอยู่ที่ห้องเพื่อนที่ชั้นสี่นะคะ ทุกคนฟัง The Ghost แล้วก็หลับกันหมดเลย ตอนนี้ก็คือ แต่งหน้าแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ ก็คนอื่นๆก็คือใกล้จะเสร็จกันแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปหาที่ห้องเพราะว่า ห้องเราอยู่กันคนละชั้นนะคะ ทุกคนก็คือ เราอยู่ชั้นเก้าเพื่อนที่เหลืออยู่ชั้นสี่นะคะ ทุกคนก็คือแบ่งกันสามสามนะคะ มีหกคน สตีฟไปนอนที่อื่นแล้วนะคะ ไม่เหลือหมดเลย ค่ะวิธีเดินทางที่พวกเราเลือกนะคะก็คือนั่ง บี ที เอส จากราชเทวีมาลงสยามนะคะก็สิบเจ็ดบาทนะคะหนึ่งสถานีนะคะ ก็มาทางออกสองแล้วก็เดินลงบันไดมาเรื่อยๆมารอรถที่หน้าลีโดนะคะทุกคน แต่ว่าในคลิปเนี่ยเราถ่ายว่าอยู่หน้าวัดสันแต่ว่าต้องเดินไปอีกนะคะก็อันนี้มาขึ้นรถแล้วนะคะเป็นรถป๊อปนะคะก็คือ ขึ้นฟรีนะคะทุกคนก็จะไปลงที่ศาลาพระเกี้ยวเลยแล้วก็ไปลงตามคณะต่างๆนะคะมันจะมีแบบ ประมาณสามสายสามรถสามคันนะสามสายหรือสี่สายนี่แหละข้าวสวยไม่แน่ใจนะคะก็ นั่นแหละค่ะทุกคนแต่ว่าเราลงผิดเว้ย คือรถมันจอดที่เภสัชที่แรกแล้วเราก็เลยคิดว่ามันถึงแล้วแต่มันไม่ใช่ทุกคนเภสัชกับศาลาพระเกี้ยวอ่ะมันห่างกันไกลมากแบบมากอ่ะทุกคนคือเราเพิ่งรู้ว่าจุฬาใหญ่ขนาดนี้คือแบบไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้อะทุกคนคือแบบ ตอนเราไปธรรมศาสตร์รังสิตก็ใหญ่นะแล้วจุฬาคือใหญ่แบบใหญ่จริงๆอ่ะแล้วเราก็เปิดแผนที่แล้วก็เดินตามทางมานะคะก็แบบเขาจะมีแผนที่ให้อยู่ในเพจนะคะทุกคนแล้วเราก็เปิดแมปด้วยนะคะปักหมุดว่าศาลาพระเกี้ยวแล้วก็เดินตามแมปเลยเพราะว่า ดูแผนที่ไม่เป็นทุกคนเออแล้วก็แบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะก็เดินงงๆนะคะ คนก็คือเยอะประมาณนึงนะคะอันนี้คือถึงตรงไหนแล้วก็ไม่รู้อ่ะแบบเอาจริงคือไม่รู้อะไรเลยไม่รู้ว่าแบบ เออแบบไม่รู้อ่ะทุกคนเออแบบโอ๊ยพูดไม่ถูกแหละแต่ว่าข้างหน้าก็คือวิศวะอานีวิศวะก็คือเขามีกิจกรรมที่คณะนะคะทุกคนคนก็เลยจะเยอะ พอเราเจอวิศวะใช่ไหมก็เลี้ยวขวานะคะแล้วก็นี่เจอป้ายเท่ากับว่ามาถูกทางค่ะทุกคนเห็นไหมเจอป้ายละก็เดินมาเรื่อยๆนะคะอันนี้เราเห็นคนต่อแถวเยอะมากอะทุกคนเราก็เลยแบบงงว่าคืออะไรนะคะก็เลยเดินไปถาม ก็คือเป็นของคณะวิศวะนะคะทุกคนที่แบบ เขาน่าจะต่อแถวเข้าไปข้างในอะทุกคนเออนั่นแหละ แล้วเราก็ไม่ใช่ที่ที่เราจะมานะคะทุกคนแล้วก็เดินไปเรื่อยๆแล้วก็ถือพัดลมนะคะแบกมาจากบ้านนะคะทุกคนเพราะรู้ว่ามันต้องร้อนนะคะแล้วก็ร้อนจริงๆค่ะทุกคนแต่ว่าสวยเหงื่อไม่ออกเลยเห็นปะ หน้าเต็มมากในขณะที่เพื่อนหน้าหลุดกันหมดแล้วนะคะ ก็ทั้งที่เราใช้ cushion ตัวเดียวกันหมดเลยนะ ก็งงเหมือนกันนะคะทุกคน เออนี่เห็นไหมคนเยอะมากค่ะทุกคนแต่อยากจะบอกว่าเด็กกรุงเทพหล่อมากค่ะ หล่อสวยกันจริงๆอ่านี่ทุกคน ข้างหน้าก็คือศาลาพระเกี้ยวนะคะถึงแล้วคนเยอะมากนี่ไงศาลาพระเกี้ยว แกเห็นแถวปะอันนั้นคือแถวที่คนเขาต่อแถวเข้าศาลาพระเกี้ยวเว้ยซึ่งเราไม่รู้ว่าแบบ โอ้โห ถ้าเราต่อแล้วเราจะได้เข้ากี่โมงแล้วเนี่ยฝนตกอีกทุกคนแล้วคือเราเห็นบางคนต่อแถวแบบสองชั่วโมงอย่างเงี้ยเพื่อเข้าไปข้างในแค่ยี่สิบนาทีเว้ยเพราะว่ามันเป็น รอบๆนะคะทุกคนแล้วเราก็เลยแบบ กลับแล้วกันนะคะทุกคนอืมกลับกลับแบบกลับจริงๆอ่ะถือว่ามา survey ถือว่าเอ้ยครั้งหนึ่งฉันมาจุฬานะอะไรเงี้ย แล้วก็นั่งรถกลับนะคะทุกคนคือแบบ เพื่อนเราก็ไม่ไหวกันแล้วอะค่ะทุกคนเราเจ็บขากันมากว่าแบบ สองชั่วโมงเพื่อยี่สิบนาทีอะมันไม่คุ้มจริงๆเว้ยเออแล้วเราก็นั่งรถผิดนะคะทุกคนแล้วก็เลยมานั่งตุ๊กๆกลับโรงแรมแทนนะคะ หลังจากกลับโรงแรมนะคะเราก็นอนกันยาวนะคะ เพราะว่าเหนื่อยมาก แล้วก็ตอนค่ำออกไปเที่ยวนะคะ เราก็ไม่ได้ถ่ายอะไรกลับมานะคะ ทุกคน เพราะถือว่าเรามาถึงจุฬาแล้วนะคะ แล้วเราก็ถือว่าจบทริปอะหลังจากนั้นเราก็เที่ยวยาวนะคะ แล้วก็วันที่สามสิบเอ็ดก็เดินทางกลับนะคะ ทุกคน แต่ว่าข้าวสวยจะกลับมาอีกวันที่หกนะคะ ทุกคน เพราะว่าจะมาของคณะนิเทศเนาะ เพราะว่าเราเรียนนิเทศมานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนก็คือตอนนี้นะคะสวยอยู่ที่ สนามบินนะคะ ทุกคนอีกแล้วก็คือไปกับชุดนักเรียนนะคะ ก็คือเราจะ บินนั่นเองค่ะ ก็คือไป Open House ของคณะนิเทศจุฬานะคะ ก็คือจัดวันที่ห้า หก วันที่ห้า วันที่หกเมษายนนะคะ ซึ่ง ครั้งที่แล้วเนี่ยที่เราไปนิเทศเอ้ยไป Open House มานะคะ ที่จุฬาก็คือ เราไม่ได้ไปทำกิจกรรมสักคณะเลย เพราะว่ามันแผ่นดินไหวคณะแต่ละคณะมันก็ไม่ได้จัด แล้วก็ที่ศูนย์กลางศูนย์พระเกี้ยวเนี่ยคนแบบเยอะมากๆนะคะ ส่วนไม่ได้เข้าเลยนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรเลยนะคะ วันนี้ก็เลยจะไปทำกิจกรรมของคณะนิเทศโดยเฉพาะ เพราะว่าข้าวสวยนะคะเล็งนิเทศของจุฬาไว้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยจะไปทำกิจกรรมของไปทำกิจกรรมของนิเทศอย่างเดียวนะคะทุกคน แล้วก็มีนัดเพื่อนใหม่ไว้ด้วยนะคะ คือนัดตั้งแต่รอบที่แล้วแต่ว่าเพื่อนติดภารกิจแบบส่วนตัวก็เลยไม่ได้ไปนะคะ ครั้งครั้งที่แล้วแบบก็เลยยังไม่ได้เจอ ก็เลยจะไปเจอครั้งนี้นะคะ จะจะเจอไหมอะไรยังไงก็ดูนะคะ ถ้าไม่เจอเนี่ยสวยไปคนเดียวก็ไม่ได้เป็นอะไร ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะคะ ทุกคนก็คือบินคนเดียวนะคะ ทุกคนแบบเหงามากคือ มันไม่ได้เป็นเป็นปัญหาอยู่แล้วสวยสามารถใช้ชีวิตคนเดียวได้ แต่ว่าแค่มันอาจจะเหงาสำหรับคนเป็นแบบ extrovert อย่างข้าวสวยนะคะ คือมันเหงา มันไม่มีคนคุยด้วยทุกคน แต่ว่าเราอยู่คนเดียวได้ไหมเราอยู่ได้นะ แต่แค่มันก็ มันก็เหงาอะเอาจริงป่ะเหงา แต่ก็นั่นแหละ คือบินอีกแล้วอะทุกคนแบบบินบ่อยมากอะเอาตังค์มาจากไหนเยอะแยะ ต้องขอบคุณแม่นะคะ ถึงถึงสุวรรณภูมิแล้วนะคะทุกคนเป็นเวลา ไหนวะ แปดโมงห้าสิบเจ็ดนะคะทุกคน ก็คือถึงแบบ แบบประมาณก่อนสิบห้านาทีแบบตามเวลาที่แบบกำหนดนะคะ ก็คือเราเข้าห้องน้ำประมาณนึง ใช้เวลาประมาณนึง เพราะว่าแบบ เตรียมตัวนู่นนี่นั่น เนาะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปขึ้น Airport Link นะคะทุกคน เดี๋ยวเราตัดไปอีกทีตอนถึงเลยดีกว่า
วะมานิเทศแล้วนะคะ เราก็ไปลงสยามแล้วก็ไปรอรถป๊อปเหมือนเดิม แต่ทีนี้มีคนเดินมาบอกว่าวันอาทิตย์ไม่มีรถป๊อปนะคะ เราก็เลยนั่งตุ๊กตุ๊กมากับเพื่อนนะคะ ก็คือมาลงที่นิเทศเลยเนาะ แล้วเราก็ลงทะเบียนแล้วก็เข้ามาแล้วนะคะ
ถ่ายให้หมด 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 เอออ่ะแชะ กี่แชะ
อันนี้เพื่อนชื่อลูก้านะคะ ทุกคนเป็นเพื่อนที่ข้าวสวยไป make friend มาในกลุ่มหาเพื่อนนะคะ จริงๆข้าวสวย make มาประมาณสองคนนะคะ แล้วก็มีที่ลูก้า make มาประมาณ สองสาม คนด้วย แต่ว่าถึงเวลาจริงๆเหลือกันสองคนค่ะทุกคน พอแผ่นดินไหวอ่ะทุกคนมันก็ไม่เจอกันง่ายขนาดนั้น เพราะว่าแบบเพื่อนเขาก็ไม่ได้มากันแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเหลือเป็นสองคนนะคะ ทุกคนจากแบบประมาณ ห้าหก คนที่เราแบบรู้จักแล้วก็ make กันมาแบบหลายๆโรงเรียนอ่ะ กลายเป็นว่ามาจริงๆมาสองคนค่ะทุกคนตามนั้นค่ะ แบบว่าเหงามาก
Vlog เกิน หนูเคยดู vlog พี่ที่พี่แนะนำพอร์ตด้วย อุ้ย ไม่รู้
จริงเหรอ โอเครอบสุดท้าย exclusive มีน้อยคนแต่ว่าเราจะได้ความรู้ที่เยอะขึ้นแล้วก็ สรยุทธ์แต่ช่วงนั้นอะคือสรยุทธ์โดนจับ เออพี่ก็เลยอยากอาจจะเป็นไปไม่ได้ก็เลยตอบว่าเป็นตัวเองอันนี้คือพี่แถ แล้วพี่แถไปอ่ะก็คือเหมือนกรรมการก็รู้ว่าพี่พยายามแถเขาเลยบอกว่าแล้วถ้าไม่ใช่ตัวเองล่ะอยากเป็นใครเขาเลยบอกว่า เอาพี่เลยบอกว่าพี่อยากเป็นมิสเตอร์บีส ที่ทำ YouTube อ่ะพี่บอกว่าพี่อยากรู้ว่ากระบวนการการทำงานของเขาในหนึ่งคลิปอะมันคือยังไงแล้วเงินที่เขาหาเข้ามาเพื่อทำงานตรงเนี้ย หามาจากไหนคือมันเยอะมากๆนึกออกปะคือเขาแจกเงินเขาสร้างแบบสตูดิโอใหม่เพื่อถ่ายคลิปอะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่าทำไมเขามีเงินเยอะจังพี่อยากรู้ว่าเขาทำงานตรงเนี้ยยังไงแล้วเงินที่เขาเอามาจากมันมาจากไหนอะไรเงี้ยใช่ใช่เขาก็โอเคอะไรประมาณเนี้ยคือคำถามการสัมภาษณ์มันจะแบ่งเป็นสาม part มันคือเรื่องของ เอ่อการแนะนำตัวให้เราแนะนำตัวให้ อันที่สองคือถามเกี่ยวกับผลงานที่เราทำผลงานที่เราทำอ่ะถ้าเราทำเองมันไม่มีอะไรยากเราสามารถตอบได้อยู่แล้วแต่ถ้าไม่ทำเองเนี่ยอาจจะมีการตกระดับเบาๆแล้วก็อ่าอันสุดท้ายคือ เรื่องของ เนี่ยแหละไหวพริบเขาพยายามวัดไหวพริบเราว่าเราแบบตอบเขาได้มากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย ใช่
โอ้ยเหนื่อยอะเหนื่อยแล้วอะ ถ่ายทุกอย่างค่ะ นี่นะคะ ทุกคนเรามาห้องสมุด มันเปิดปะ พี่เขาบอกว่าขึ้นมาดูได้อะทำไมมันน่ากลัวอะ เงียบจัง ไม่เปิดหรือเปล่าพี่หลอกเราเหรอ ไปลง ลิฟต์ลิฟต์ลิฟต์ อันนี้ขึ้นไฟอันข้างล่างมันไม่ขึ้นไฟอ่ะ
Hydrating Cleanser ครับ เติมความชุ่มชื้นให้กับผิวครับ ครับผมพูด
นี่คือยังไม่เข้างานแต่คนประมาณแบบ โอ้เป็นล้านอะเอาจริงปะตั้งแต่พอลง บี ที เอส มาปุ๊บคนเยอะมาก เดี๋ยวไปฮอไหนดีไปฮอไหนดีไปฮอไหนดีไปฮอที่เสียวิดีโอแบบ คนแบบประมาณร้อย
เป้าหมายในการมาครั้งนี้นะคะ นอกจากจะมานิเทศจุฬาเนี่ย ข้าวสวยอยากมางานหนังสือมากๆนะคะ ก็คือนั่ง list มาเลยนะคะว่าจะมาบูธนี้ซื้อหนังสือเล่มนี้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือ list มาเยอะมากๆ แต่ว่า ก็ไม่ได้ซื้อครบทุกเล่มนะคะทุกคน แต่ว่าก็เกือบทุกเล่มที่ list มา เอาจริง list ราคามาด้วย แต่ว่าพอมาถึงจริงๆก็คือเฮ้ยเล่มนี้เล่มนี้แล้วก็หยิบหยิบหยิบตามที่แบบ list มาเลยนะคะ ค่าเสียหายก็ประมาณ สองพันหกร้อย ค่ะทุกคน คือแบบไม่อยากจะพูดถึงเลยอะซื้อมาสิบสี่เล่มนะคะ ซึ่งข้าวสวยเป็นคนซื้อหนังสือแล้วก็ไม่อ่านค่ะ แล้วบางเล่มก็คือไม่ได้จะซื้อนะคะ แต่พนักงานป้ายยาด้วย และนี่ค่ะ คือผลงานทั้งหมด คือแบกไปสนามบินอะทุกคนมือแดงเจ็บไปหมดเลยเห็นปะ แล้วหลังจากนั้นก็คือกลับเลยนะคะทุกคน